มือกระดาษ
ขั้นตอนต่อมา เราก็จะทำการปรุงนะคะ มันไม่พอดีมือหรอคะ
มาแล้วค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ ซะก่อนนะคะซะก่อน
สะก็คือการขยงขยงขึ้น เพราะว่าเมื่อคืนเราหั่นเสร็จแล้วเราเก็บไว้ในตู้เย็น อ่า เอาออกมาจากตู้เย็นแล้วนะ
มันดึกมากนะคะมันดึกมาก นี่นะคะ ก็ใส่ตามใจชอบเลยนะ ไม่ไม่มีตายตัวนะคะ อยากกินแซ่บหลายนัวหลายก็ก็ดีนะคะ ของของเราก็เยอะอยู่เราก็เพิ่มความนัวใส่เยอะหน่อยนะคะ
ผงปรุงรส
ปรุงรสค่ะ
รสดีค่ะ
พูดได้ใช่ไหมคะ
พูดได้
อืม
อืม
นี่ที่ขาดไม่ได้นะคะ
อืม ขาดไม่ได้คือผงนัว
เอาตามชอบเลยนะคะ
อืมโอเค
แต่ว่าแม่ค้าก็อยากกินนัวๆเอ้ยไม่ใช่แม่ค้า
แบบกะกะเอา กะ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 เอานะ
กะเอาค่ะ ไม่ไม่มีตายตัวนะคะ แล้วก็มนุษย์ใส่กันเลยค่ะ
อือฮึ
นี่ค่ะ ต้องหน่อยสักหน่อยนะ
นวด
คลุกเคล้าให้เข้ากัน
อืม
เอาเนี่ยให้เข้ากันก่อนนะ เดี๋ยวเราก็จะมีนี่ที่ขาดไม่ได้เลยนะ อย่างหนึ่ง โอ้ยหาซื้อยากมากเลย
ขาด เป็นพระเอกของงานเหรอ
พระเอกของงาน
ถ้าขาดแล้วไม่เป็น
เดิน
ไม่เป็นหมูกระจก
ใช่ ก็แล้วแต่ไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าสูตรใครยังไง แต่ว่าอันนี้ก็ทำแบบง่ายๆไงคะ
เดินหาซื้อในมาเลเซียมันแสนลำบาก
เดินจนขาลากกว่าจะได้อันนี้มา แต่สูตรสูตรคนอื่นไม่รู้นะคะ แต่ว่าอันนี้ก็เราทำแบบรีบๆไหมคะทำแบบง่ายๆ
อืม
ไม่ต้องไปตรงไปตากไง
ประมาณสองกิโลนะคะหนังหมูในนี้ได้ไหมสองกิโล
โอ้ เยอะกว่านั้นเนี่ย
เด้อกระมังใหญ่มากเลย
อืม ก่อนนะคะ
นวดไปเรื่อยๆนะ
เข้ากันหมดนะคะ
อันนี้คือพระเอก
นี่ เดินหาซื้อยากมากเลยเอ้ากับหัวกับหาง
ตึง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 เอากับด้าน กับด้านคือแป้งข้าวเจ้านะ
แป้งข้าวเจ้านะคะ
โอเค
ใช
เตรีย่ ม
แป้งข้าวเจ้า
เตรียมน้ำอีกก่อนนะคะ เตรียมน้ำสะอาด
นี่นะพระเอกของงานนี้ถ้าไม่มีนี่ก็ทำไม่ได้นะ
เตรียมน้ำสะอาดเรียบร้อย
ก็จะเป็น
อืม
รอดูหน้าตาที่ออกมา ใส่ไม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 ่ได้กาตายตัวนะคะ เอาตาม
เอาให้ทั่วใช่ไหมอืมประมาณทั่ว
ใช่เดี๋ยวเราก็
อืม
คลุกเคล้านะคะ
โอ้ถุงหนึ่งใช้ได้ตั้งเยอะเนาะ
เทน้ำใส่ให้หน่อยค่ะขอบคุณค่ะ
เยอะไหม
ไม่ต้องค่ะ ค่อยๆค่อยๆอืม
ค่อยๆผสม อืม ชิ้นใหญ่ๆพี่หนูนาหั่น
เราต้องทำตามหุ่นเรานะพี่
ชิ้นเล็กๆชิ้นเล็กๆก็น้องๆหั่น หุ่นใหญ่ก็หั่นใหญ่ <laughs> ความจริงต้องหั่นเล็กนะคะ
มันเวลาเราทิ้งลงนี้ฟูขึ้นเปิดไฟร้อนๆ
เวลาอืม อ่ามันจะได้ทอดด้วยออกมาสวยๆ
ใช่
<laughs> จะฟูฟูน้ำมันเลยฮะ หมักไว้สักพักหนึ่งทำกับข้าวก่อนแล้วค่อยมาทอดเนาะเดี๋ยวพี่ไปทำความสะอาด
จ้าจ้า
บ้านแป๊บหนึ่ง
นิดนึงนะคะเหมือนกับหมูมันเยอะ
หมูเยอะอ่าก็ใส่เพิ่ม
นี่เขาให้มานะคะเนี่ย
เติมน้ำอีกไหม
ไม่ไม่ต้อง
ใส่น้ำนิดเดียวเองเนาะ
หยอดใส่นิดเดียว
หยดนิดนึงบ่
บอบอพอแล้วค่ะ
ตี
อืม
พอแล้วอืมน้ำนิดเดียวเองนะคะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะพักไว้สักครู่ไปทำกับข้าวก่อนนะคะ
ไม่ให้เปียกนะ ค่ะหมักประมาณสักครึ่งชั่วโมงก่อนนะคะ
เดี๋ยวไป ใช่
โอเคเดี๋ยวมาเจอกันใหม่จ้า
ค่ะ
ได้เลิกได้ยาม
อ้าวได้เลิกแล้วนะ
สำหรับการทอดแล้วนะคะ
จวดจาน ที่เราหมักไว้แล้วนะคะน้ำมันเราร้อนแล้ว เราก็ จวดจ้าดเลยนะคะตอนกินก็อร่อยนะคะแต่ตอนตอนนี้ขั้นตอนนี้แหละค่ะที่เอ้าน้ำมันมัน
น้ำมันท่านฮอนเตะ
เออร้อนร้อน
อืม
นี่นะคะ มันก็จะปั้วป้าปั้วป้าสักหน่อยนะ
<laughs> ต้องเอาฝาหม้อครอบไหม
ใช่ต้องครอบไว้เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันกระจายกันก่อนนะคะ
อืม อ๋อให้มันกระจายตัวก่อนไม่ให้มันเกาะกันเป็นก้อน
มันเกาะกันเป็นก้อน
อุ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้วกินมาแล้ว
ไม่เป็นไร น้ำมันก็น้ำมันที่เราทอดครั้งที่แล้วอ่ะ
อืม
เดี๋ยวน้ำมันมันก็ออกอยู่นะคะ
อืมน้ำมันของมันเองก็ออก
เออก็ออกมันไม่เยอะมันก็ใช้เวลา พอสมควรอยู่นะคะกว่าที่มันจะก็
เราเนาะ อืม
กรอบกันเป็นก้อนเหมือนเดิมใช่
โอ้มันจะกรอบได้
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมันก็จะแบบ ปั๊วป้าปั๊วป้าไงเราก็จะปิดมันไว้ก่อนมันก็จะแตกอ่ะค่ะ
เหรอ พอมันแตกป๊ะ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 เราก็ ปิดปิด ปิดครอบเลยใช่ไหม
เออ ใช่
ในชุดแม่ครัว
แม่กลัว
ครัวเห็ดของเรา
โอ้ยดีนะนี่ แดดไม่ออกโอ
เออ วันนี้โชคดีไม่มีแดด
้ ถ้าบางบางคนเขาก็บอกว่าเอาไปตากแดดเราไม่ตากค่ะเราทำแบบ
อืมทำแบบไม่ตากแดด
ไม่ตากแดดกินเลยค่ะ มันได้กินเลย นี่ถ้าเมื่อคืนมีเวลาก็เสร็จเลยนะ
อืม
เมื่อคืนมันดึกค่ะ หั่นเสร็จแล้วมาทอดตอน
อ้าวชมวิวทิวทัศน์ ตอนนี้ก็มันจะแตกนะคะก็เลยครอบไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวมาลุ้นดูกัน เพราะมีการคนบ้างเดี๋ยวมันติดกันเนาะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวมันจับ้กันเป็นก้อน
โอ
ใช้เวลาสักหน่อย
โอ้โห โอ้โห
อืม
แตกโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะแล้วค่ะ
แต่รอบหน้าเราต้องใส่เยอะกว่านี้
ใส่น้ำมันท่วมเลยเนาะ
ต้องใส่น้ำมันเยอะ
ไฟกลางอ่ะ
เออแล้วมันก็จะออก น้ำมันมันก็ออก
น้ำมันมันก็ออกมาอีก
อืม
หอมจังเลย อ้าว ผ่านไปอย่างรวดเร็วนะคะ อุ้ย หน้าตาเปลี่ยนไป
ใช่
มีการหดเกิดขึ้นแล้ว อุ้ย หมูเราหดแล้วนะคะ หมูหด
แล้วได้แล้ว
อู้ ได้สเปคแล้ว อืม ตามมันจะกลับแล้วผิวเนียนมาก
ใส่ใส่น้ำมันอุ้มมันก่อนดีกว่า
โอ้ มันก็แตกป๊อแปะป๊อแปะอยู่นะคะ
อุ้มมัน เออมันกระจายเห็นไหมเนี่ยนั่น
จะ จะ ตอนนี้จะเอาอะไรเหรอ
เร่งไฟ เอาเร่งไฟให้มัน
เร่งไฟให้มันไล่น้ำมันเหรอ
ให้มัน ใส่ไล่น้ำมัน
ก่อนที่จะตักนะคะ ก็มาเร่งไฟไล่น้ำมันก่อน โอ้ เทคนิค ทัพพีเราไม่ค่อยอำนวยเลยเนาะ
ใช่สั้นไปด้วย
เราไม่มีทัพพีเนาะมันสั้น
อืม มันสั้นแล้วมันเนี่ย
เดี๋ยวเราไปร้านสองเหรียญกันอืม
กระเด็นใส่น้อง
แล้วก็ซื้อปลอกแขนมาใส่
อืม แต่ว่าอากาศก็เป็นใจนะคะไม่ไม่มีแดด
ปกติเราจะใส่ชุดไปตัดอ้อยมาทำกับข้าวกันตรงนี้
ไล่น้ำมันออก
ตอนนี้กำลัง
อ่า
ไล่น้ำมันอยู่นะ
มาตามท้องเรื่องนะคะ
อืม
โอ้โห นี่เห็นไหมมันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะโอ้โห
อืม มันก็หดเนาะ
มันโหดค่ะแต่ว่ามันจะ
มันก็จะสวยพอดีพอดีใช่ไหมคะ
มันจะดูแบบเออพอดีแล้วมันก็
อื
ฟูฟ่องไงคะ
ม
ถ้าเราทำใหญ่ๆมันก็
มันก็เหมือนเป็นชิ้นใหญ่มากเกินไป
อืม ชิ้นใหญ่เกินไป
นี่สวยงามมากเลยค่ะนี่นะคะ
นี่สวยงามตามท้องเรื่องนะคะโดนให้หลบเลย
อืม อ่ะ ชุดที่สอง อืม โอ้ ก็ไม่เท่าไหร่ เพราะว่ามันยังนุ่มอยู่เนาะ
ใช่
อืมประมาณสองกระจุมสามกระจุม
จะใส่อีกดีกว่า
เออเฮ้อ โอเค
ก็ไป
จ้ะ ต่อไป ทิ้งไปเลยเดี๋ยวเอาใหม่ก็ได้ อืม
รอบนี้เยอะหน่อย
อีกรอบนึงนะคะ รอบนี้ใส่เยอะนิดนึง เพราะว่าน้ำมันของอันนั้นออกแล้วใช่ไหม น้ำมันจากหมูเขาออก
ใช่ กระจายออกจากกัน
อืม
อันนี้น่าจะสัก
ตืด
อีกกระทะหนึ่งได้
อืม ช่วงนี้ก็คนๆอยู่นะคะ
คนค่ะ
คนไม่ให้ติดกัน
จับมันเป็นก้อน
ขอบคุณค่าที่รับชมในช่อง
อ่าเดี๋ยวมาดู
YouTube หนูนาพาไปดูค่ะ มาดูน้องๆ
มาดูตอนตอน
น้องปลานะคะ น้องปลาทำหมูกระจก
ตอนทอดเสร็จแล้ว ให้เสร็จหมดอ่ะ
เชฟ อ่า ฝีมือระดับเชฟหาดใหญ่นะคะ แต่ว่ามาทำที่มาเลเซีย ถ่ายทอดวิทยายุทธมาจากฟาซีนะคะ
<laughs> ฝาชีฝาชี
ฟาซี <laughs> ฟาซีถ่ายทอดให้
ฝาชีถ่ายทอดให้
ค่ะ เพราะว่าเพื่อนเป็นเชฟเนาะ อือจัดไป
เมื่อก่อนก็ทำไม่เป็นนะคะ เขาสอนทุกอย่างเลยทำไม่เป็นทำกับข้าวไม่เป็น
อืม อืม อืมอืม
โควิดเป็นเหตุค่ะสังเกตได้
อืม
อยู่เฉยๆก็ทำนู่นทำนี่ไป
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มีเพจไหม มีเพจในเฟซ
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
ถ้าเปิดเพจเลย เดี๋ยวน้องจะเปิดเพจทำกับข้าวแล้วนะคะ ทำกับข้าวเก่งมาก
เดี๋ยวทำ
ขอบคุณค่ะ มาชิมก่อน
เอาชิ้นเล็กๆก่อนก็ได้ต้องให้มัน
ชิ้นเล็กๆ โอ้โห เสียง
อืม
กรุบกรับกรุบกรับ
ไม่กรอบเท่าไหร่เลยพี่
เหรอ
เอาไปผึ่งพัดลม
เราให้มันแห้งเหรอ
อืม
มันจะกรอบใช่ไหม อืม เอาไปผึ่งพัดลม ให้มันกรอบว่าอย่างนั้น อืม ก็มันทอดใหม่เนาะ อือหือ นี่ก็คือกับข้าวที่น้องทำนะคะ มีหนังหมูจิ้มแจ่ว อืม ไข่เจียว มะม่วง น้ำปลา แล้วก็ทอดตับนะ อันนี้หมูกระจกเคียงข้าง อืม มาค่ะ มางำงำกันนะ มางำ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 กัน นี่ก็คือหน้าตาหมูกระจกที่ทำเสร็จแล้วนะคะ อืบ ยังไม่หมดเด้อค่ะ นี่เพิ่งสองกระทะนะคะ หรืออีกหนึ่งกระทะ ถ้าอีกหนึ่งกระทะมาใส่คงจะพูน ถาดพอดีเนาะ อือ